สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่ย่านสำเพ็งนะครับ แต่ไม่ได้มาที่สำเพ็งนะ ผมมาอยู่ที่วัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารครับ หรือเรียกอีกชื่อว่าวัดสามปลื้มนะ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ วัดนางปลื้มเนี่ยนั่นคือชื่อแรกเลยนะ บริเวณในวัดก็จะใช้เป็นพื้นที่ของลานจอดรถเลยนะ เพราะว่าผมว่าแถวนี้ที่จอดรถค่อนข้างน้อยแหละครับ คนที่จะมาสำเพ็งก็เอารถมาจอดที่เนี่ยแหละ บอกตรงๆเลยว่าที่เข้ามาในวัดก็จะมาดูจระเข้โดยเฉพาะเลยครับ เพราะว่าผมเองก็ผ่านวัดนี้บ่อยนะแต่ผมไม่รู้ว่ามีจระเข้อันนี้พูดตรงๆเลยครับ เนี่ยตรงนี้เป็นบ่อจระเข้ครับ จะมีป้ายบอกอยู่นะนู่นเพื่อนครับ อยู่ตรงนู้นเลย ตัวตัวนี้ค่อนข้างใหญ่อะนะ นอนนิ่งเลย ถ้าไม่สังเกตป้ายผมว่าก็ไม่รู้นะว่ามีเป็นเป็นบ่อจระเข้ครับ วัดสวยมากเลยครับเพื่อนๆ ที่ผมเห็นแน่ๆนะครับ ก็ในบ่อเนี้ยจะเห็นอยู่หนึ่งตัวตัวใหญ่เนี่ยครับที่นอนอยู่เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าในน้ำจะมีตัวอื่นหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้นะ นี่คือบรรยากาศในวัดนะ ค่อนข้างที่จะสงบเลยครับ แต่ด้านนอกเนี่ยรถจะจอดเยอะมากเลยนะสำหรับคนไปสำเพ็งอะไรพวกนี้ แล้วก็มีคนมายืนดูเรื่อยๆนะ ระหว่างที่ผมถ่ายเท่าที่ผมดูประวัติมานะครับ ก็เมื่อก่อนเขามีจระเข้อยู่ตัวนึงนะ ประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นู่นเลยนะ ก็ แปดสิบ ปีที่แล้วเป็นจระเข้กินคน แล้วก็จะมีลักษณะคือจะมีตาที่เสียไปอยู่ข้างหนึ่งตาบอดไปข้างหนึ่ง เขาก็เรียกว่าไอ้บอดวัดสามปลื้ม ส่วนสาเหตุที่เขาเรียกว่าวัดสามปลื้มก็เพราะว่าในประวัตินะครับ จระเข้ตัวนี้ก็เป็นจระเข้ที่กินคนจริงๆนะ แล้วก็พอพอกินเสร็จก็หนีลงไปกบดาน แล้วก็ออกมากินใหม่อะไรเงี้ยครับ จนชาวบ้านเขาเริ่มที่จะเหมือนวางแผนที่จะจับอะแล้วจระเข้ตัวนี้ก็หนีไปที่วัดบ่อพิพิมุก แล้วก็ชาวบ้านเกือบจะจับได้แล้ว แต่จระเข้ก็หนีไปได้อีกครับ หนีมาที่วัดสามปลื้มนี่แหละ พอมาที่วัดสามปลื้มก็ไปหลบอยู่แถวใต้กุฏิครับ ตอนนั้นก็ชาวบ้านก็จับได้นะ แล้วก็จะถูกฆ่าแหละครับ แต่ว่าพระของวัดสามปลื้มนี่ก็แบบขอบิณฑบาตไว้ แล้วก็เลยทำเป็นบ่อไว้อยู่ที่วัดนี้เลย ก็เลยกลายเป็นว่าเขาที่เขาถึงเรียกกันว่าจระเข้ไอ้บอดวัดสามปลื้มก็เพราะนี้แหละครับ ชื่อเนี้ย เพราะมีตาที่เสียไปข้างหนึ่งบอดไปข้างหนึ่งแล้วก็อยู่ที่วัดนี้เลย แต่ว่าตอนนี้ก็ตัวจระเข้ตัวนั้นก็เสียไปนานแล้วนะ ตายไปนานแล้ว แต่เขามีเป็น เหมือนก็สตาฟเอาไว้อยู่ครับ ผมเคยดูคลิปบางคลิปก็มีคนเหมือน น่าจะสติไม่ค่อยดีนะ กระโดดลงไปในบ่อจระเข้ก็มี บริเวณตรงลูกกรงก็จะมีศีรษะจระเข้เขาแขวนไว้อยู่ครับ เขาติดไว้อยู่ ที่ผมดูผมเห็นนะมีสองตัวนะ มีมีฝั่งซ้ายเนี่ยคือตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจะใหญ่ แล้วก็ฝั่งขวาก็คือตัวเนี้ยครับ แต่ตัวนี้จะเล็กกว่านะ เขาแยกกันไว้ อยู่คนละฝั่งกัน แล้วตรงนั้นจะเป็นถ้ำเห็นไหม จะเป็นเหมือนถ้ำ แล้วก็ ลักษณะของบ่อจระเข้นะครับ ก็จะอยู่บนฐานภูเขาพระพุทธบาทนะ ของวัดจักรวรรดิเนี่ยครับ ซึ่งถ้าใครจะมาดูนะครับ วัดจักรวรรดินี้ก็หรือเรียกว่าสามปลื้มนี่แหละ ก็ตั้งอยู่ที่บนถนนจักรวรรดินะครับ เขตสัมพันธวงศ์นะ ใกล้ๆกับวัดบพิตรพิมุข แล้วก็อยู่ติดกับสำเพ็งเลยครับ นำรถมาจอดที่นี่แล้วก็เลยไปซื้อของที่สำเพ็งต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าจะอยู่ติดกันเลย อันนี้ก็เป็นคลิปแบบสบายๆนะ ประจำวันหยุดเผื่อไม่รู้จะไปไหนก็แวะมาที่นี่ได้ครับ ส่วนตอนเย็นจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวลุ้นกันเลย สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ